ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ แผ่นลงเซฟเกม Dynasty Warrior หก นะครับ แผ่นนี้นะครับ ส่วนอันนี้เมมเซฟผมนะครับ ไม่ได้ให้ไปนะครับ จะมาลองให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้เช็คเมมดูก่อนนะครับ คืออันนี้เมมยังไม่มีเซฟเกม Dynasty Warrior นะครับ ให้ดูนะครับว่าเป็นเมมเปล่ายังไม่มีไฟล์เกมนะครับ ใส่แผ่นเลยนะครับ จะปิดเครื่องแล้วค่อยใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ยังไงก็ได้ครับ ใส่แผ่นเหมือนใส่แผ่นเกมทั่วไปแล้วครับ พอเข้าหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำผมอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวผมสอนคร่าวๆให้นะครับ เลือกคำสั่งที่สองนะครับ Manager Card นี่นะครับ แล้วกดกากบาท แล้วก็เลือกคำสั่งแรกเลยครับ กดกากบาท แล้วก็กดกากบาทอีกทีหนึ่ง เลือกคำสั่งที่สองครับ Install Application เนี่ยครับ กดกากบาท แล้วรอนะครับ อันนี้คือกำลังลงไฟล์เซฟใส่ Memory Card นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ Install Sunset เสร็จแล้วนะครับ ก็เท่านี้ครับ เป็นอันเสร็จแล้ว อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะเช็คไฟล์เซฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาแผ่นออกก่อน เห็นไหมครับ มีเกม Dynasty Warrior หก ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้เล่นกับแผ่นเกมของคุณได้เลยนะครับ เซฟ ส่วนในไฟล์สองอันเนี้ย สี่เหลี่ยมๆกับสีดำๆเนี่ย ลบทิ้งได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะอันนี้เป็นไฟล์โปรแกรมที่ ที่ผมลงไว้นะครับ ลบทิ้งไปได้เลยครับ จะลบหรือไม่ลบก็ได้ครับ แล้วแต่ นะครับ ถ้าไม่เอาก็ลบไปเลย นะครับ อ่ะ ตามนี้นะครับ แผ่นใช้งานได้เล่นได้นะครับ ปกตินะครับ